Yeah, let's go.
อ๋อมาดูเจ้าของรถนี่ ไทยรัฐสูตรมาเองนะ
คลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
อันนี้ก็เพื่อนร่วมทางก็ประมาณนี้เนาะก็แวะเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวจะไปแหละเดี๋ยวพ่อมา เติมน้ำมันเด้อ นี่ก็ถึงเรียบร้อยครับ ปลอดภัยดี เมื่อกี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศนอกว่าเป็นยังไง นี่มีสะพานไม้ด้วย นี่มาดูลิงยักษ์ เอาไปถ่ายรูป ปัง
นะครับ ขอบคุณที่ให้อีลีน่าคาเฟ่นะครับ เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขออนุญาตไปยังน้องๆหนูๆอีพ่ออีแม่ทุกๆท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองและป้องกันเพื่อนที่มาเที่ยวนะครับ ขออนุญาตให้สวมหน้ากากอนามัยในเวลาเดินนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ อนุญาตดึงดังออกแป๊บนึงตอนถ่ายรูปอยากเห็นหน้างามๆนะครับ แต่ถ่ายเสร็จก็ขอให้ปิดหน้าแล้วก็ ปฏิบัติตามกฎของทางสคบนะครับ
เคาน์เตอร์คาเฟ่เลยนะคะ
นี่ก็มีสัตว์ อันนี้ก็อยู่ที่ห้วยไร่นะครับ นี่กระต่าย นี่มีกระต่ายกินน้ำด้วยเคยเห็นเปล่า เฮ้ยจะได้ลูก โอเค วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูรถ FC ที่มาดันด้วยกันวันนี้เนาะ มาดูกันว่ามีคันไหนบ้างแบบ มาจากไหนกันบ้าง มาดูคันแรก อันนี้ก็อยู่โซนบ้านเราครับ เป็นอยู่บ้านพุทธ นี่ก็จะเป็นหน่วยกู้ภัยนะ มีหน่วยกู้ภัยมาด้วย เดี๋ยวคันต่อไปก็เรียบร้อยครับเรียบร้อย หายากนะเรียบร้อยเนี่ยส่วนมากจะเป็น110อันนี้เป็นเจ้าของรถมาจากไหนครับ เอ้ยลืมบอก <laughs> บ้านเธอตัวนี้ ใช่คันต่อไป LED นะ คันนี้ เดิมนะ เดิมไล่สเตอร์ นี่คนนี้บ้านไหนครับ บ้านทางงาม บ้านงามแรงนะคันนี้ ขายนี่แค่นี้
อันนี้มาจากบ้านไหนคะ
อันนี้อยู่บ้านหนองมะไฟครับ อยู่อำเภอบ้านม่วง มาคันต่อไปรถไฟเลย อันนี้ก็ไม่มีเจ้าของนะเราก็จะเอากลับด้วย เอาไปปั้นหน่อย นี่รถไฟ นี่เจ้าของรถนะ มาดูดีม อันนี้อยู่บ้านไหนครับ ฮะ บ้านน้องไผ่ น้องไผ่ บ้านน้องไผ่อำเภอ อ๋ออำเภอสว่างเนาะเจ้าถิ่นนะ <laughs> เอาต่อไปเป็น LED ครับ อันนี้อยู่บ้านไหนครับ บ้านดอนยาบ้านดอนยานาง อันนี้รถไป นี่สายเขียวเข้ามา เขียวบางคนต้องรถเนาะ อันนี้อยู่บ้านไหน เจริญศิลป์อ๋อ นี่มาดู ลูกยังไง อ๋อลูกเดิม
เดิมท่อสเตอร์
อ๋อเดิมพ่อสเตอร์แรงว่ะ นี่รถไหน
รถผมครับ
โอ้รถ
ลูกเดิมครับ
เดิมแคม
ท่อสเตอร์ครับ
อ๋อสเตอร์ เอามีแคม
ยังไม่ใส่ครับไม่มีเงินครับ
อ๋อคือเห็นนะนี่ มีแห้งอยู่อ๋อ มาคันต่อไปตัวใหม่ ไม่ใช่เนาะติดสติ๊กเกอร์ รถไฟ โบยู
ไม่อยู่หรอก เกินกล่องเกินกล่องเกินกล่อง
ปังโอเคมาคันต่อไปเลย นี่ โอ้ท่อเจมก็มานะคันนี้ ลูกยังไง
แคมท่อครับ
โอ้แคมท่อแรงบ่
มาแรงครับ
มาแรงจมไหมวะ
จม
จะกี่นี่
ได้เคยได้สูงสุด131 G
นี่มาดูคันนี้
มันจะลอยหาเรื่องว่า
นี่คันนี้ 131 G ทุกคนคือผมได้120นะคันนี้ 131 G เราจะมาสอบถามนะว่าเขาทำมากันบ้างเป็นแคมท่อเนาะ คันนี้ก็หน้ามาอยู่ที่
150ครับ
150 G อยู่ที่130คันนี้ทำอะไรบ้างครับเป็นแคมของ
น้าเฮงครับ
อ๋อแคมเฮงสุพรรณเหมือนกันเนาะ
ผม
แคมอยู่ที่ตัวกี่บาท
850ครับ
850รวมส่ง
ครับผม
วันนี้ทำแคมท่อ แล้วก็อย่างอื่นสปริง
ไม่ได้ทำ
แคมตัวเดียว โอ้แรงนะ อันนี้ก็เป็นดุมย่อเนาะเป็นท่อเจม ลูก
เจมลูกเดิมถึง53
อ๋อลูกเดิม153เนาะ ท่อเชง ก็ถือว่าแรงนะคันนี้ก็ถ้าใครอยากเจอนะก็นี่คนนี้
ครับ
จำหน้าไว้ รถแรงไปนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูคร่าวๆฝั่งนู้นว่ามีตัวแรงหมกไหม นี่ ครับผม นี่อันนี้อยู่โซนไหนครับ
วานอนครับ
อ๋อวานอนแถวนี้แหละ ลืมบางยิบด้วย
ครับเบิ้งทุกคลิปครับ
วันนี้เรามาเจอไพรัตซูด้วยเนาะ เสื้อคนดังนี่มาดู มาถ่ายคลิปไม่ได้ นี่มาดูคันนี้อันนี้เจ้าของรถ อ๋อมาดูเจ้าของรถนี่ ไพรัตสูตรมาเองนะ คนดังมานี่มาดูคันนี้อันนี้เป็นสีอะไรครับ
สี เทา ควันบุหรี่
เทาควันบุหรี่สวยนะนี่ถ้าดูแบบของจริงนี่สวยมากนี่ดู มีสติ๊กเกอร์ตะกายด้วยแล้วก็ไพรัตสูตร ของก๊อตเนาะ สุสีกี่บาทครับ
2,900 ครับ
รวมส่ง 2,900 รวมส่ง สวยนะ ถือว่าสุดนะคันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู สวยสวย เป็นหัวดำเนาะคันนี้ลูกอะไร
ลูกเดิมแคม
แคมท่อ
ครับ
สวยสวย นี่อยู่บ้านไหน
ดอนปอครับ
ดอนปออำเภอ
อากาศ
เลยนะ ถือว่ามาไกลก็คันต่อไป นี่คันนี้รถไฟ โอ้ เราก็เจอไทยรัฐสูตรสองคน นี่ พอแท้ป่ะนี่
แท้ครับ
จักบาท โอ้1,600อยู่นะ ก็ดูทรงคร่าวๆนี่ อันนี้อยู่บ้าน ดอนปอ โอเคมาดูคันต่อไป นี่ดูท่อ อันนี้ลูกยังนี่
54สัก3ครับ
54มานะ54อันนี้อยู่บ้านไหนครับ
รถพอครับ
ดอนปอเหมือนกัน
ครับ
คันนี้ได้กี่จีครับ
ยังไม่ได้วัดครับ
หมกอยู่นะ นี่มาดูคันนี้ วานม่วงเนาะ อันนี้อยู่บ้านไหน
บ้านนนเบน
ฮะ
บ้านนนเบน
นนเบนอำเภอ
อำเภอเมืองแถวเชียงเครือ
เมือง อ๋อเชียงคือ นี่มาดูนี่ คันนี้ลูกเดิม
56
56โอ้ของวาน56นะ นี่มาดูด้านหน้า สีนี้ถือว่าสวยนะสีเป็นสีม่วงล้อม่วงด้วย มาดูอาร์มเชงเร็ว เชงไล่เบาเนาะสุดอาร์มเดิมนั่นนี่ไล่เบาด้วย ก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครที่แบบอยากไล่เบาเนาะ ลูกยังไง เดิม 125เนาะทีก็ประมาณนี้เลยอันนี้มาด้วยกันนะ เอาไปดูรถคนดังเนาะไป ตุตะคันไข่ เย่วันนี้ผมก็จะพามาดูรถตุตะคนดังเลย นี่ตุตะมาด้วยนี่ตุตะ อันนี้อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านท่างามครับ
ทางงามครับสวนมันม่วง น่าจะรู้จักกันดีเนาะรถตุตะมาดู125คันนี้หมกปะเนี่ย
62ครับ62 มิล
62 มิลเนาะ นี่มาดูคร่าวๆเนาะ นี่ แก๊สซี่นะครับแม่นปะ ใช่ ตัวนี้จักบาทเนี่ย
3,500
โห 3,500เลยนะ ตัวสุดอะ เป็นท่อฟูด้วยนะ
ท่อแท้ครับท่อแท้ผ่าผม
ท่อแท้ฝา ตัวนี้จัดมาจากบ้าน
อะไรท่อป่ะ ท่อซื้อมาพันกว่าเอาไปผ้าอีกอะ
อ๋อไฟ
500
อ๋อ
แล้วก็เดินข้ออีก
คอโคตรใหญ่มาดู อันนี้ข้ออะไร
32 มิลครับ
โอ้32เลยนะ โคตรสุดอะเป็นล้อม่วงปั๊ม อันนี้เป็นแคมของ
เฮงสุพรรณครับ
แคมเฮงเนาะนี่ คลิปนี้ก็มาถ่ายรูปเล่นเนาะดันเล่นด้วยแหละว่างๆ